ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ ได้หยังกินแลงเนาะ ทางใดก็ได้ มาเด้อ มากินนำยายเด้อ มื้อนี้ ยายมีหลากหลายเด้กับข้าว มื้อนี้ก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย กรอบๆ เลยจ้า พี่น้อง เนี่ย สามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้ยายก็เฮ็ดลาบกุ้งอีกแล้วเด้อ ไผบ่ทันได้เคยลองก็เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่ ลาบกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ เนาะ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันจ้า ผักกับก็สิมีหมากแข้ง หมากแข้งก็คือมะเขือพวง <laughs> นี่จ้ะ ก็สิมีต้นหอม มีผัก อันนี้ผักแพวเนาะจ้ะเนาะ ผักแพวเฮานี่ล่ะเนี่ย เข้ากันคัก อันนี้ก็ผักติ้วเด้อจ้ะเด้อ เข้ากันคักเด้อ มาเด้อ นี่ล่ะ ผักกับกะสิมีถั่วลันเตาหวานเนาะค่ะ อันนี้ก็ยอดอ่อนทานตะวัน ก็สิมีผักหยังอีก โอ้ หลากหลายอยู่ได้อจ้ะ พุ้นน่ะ มาเป็นสวน <laughs> อันนี้สลัดกรอบเนาะค่ะเนาะ สลัดกรอบ ก็สิมีหยังอีก โอ้ ยังบ่เบิดเด้อ ผักชีลาวจ้า เนี่ย แซ่บๆ นำกันเลย เนี่ย อันนี้ก็ผักกาดสร้อย บ้านยายเอิ้นว่าผักกาดสร้อยจ้า หรือว่าผักกาดหิน กินแล้วขึ้นดังขึ้นจมูกแก้หวัดได้เลยจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายเด้อจ้า กับข้าวหลากหลาย หมูข้าวเปียงใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ เนาะ ผลไม้ แก้วมังกรอีกจ้า โอ้ หลากหลาย มาจ้า มากินข้าวนำยายเด้อ มา มา มา
ไข่บ่
นี่จ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็แม่นตำบักหุ่ง โอ้ย จวดจวดยามแลงจ้ะ <laughs> มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกัน อ้าว บัดทีนี้ลงมือ กิน กิน กิน
ข้าวเหนียวก็มี ข้าวสวยก็มี
เออ ยายก็สิกินนี่ล่ะ ข้าวอันนี้ล่ะ มาจ้ะ มากินข้าวนำกัน โอ้ย ข้าวกล้องนะพี่น้อง
ข้าวเสียงดัง
ข้าวกล้องคือข้าวเสียงดังค่ะนะ โอ้ย แต่ก็สิหาว่าเนาะ มาจ้ะ โอ้ย กับข้าวหลากหลายคัก มาแซ่บๆ นำยายเด้อจ้ะเด้อ มาแล้ว ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ ยั่วๆ เอา อ้ำ อ้ำ คำใหญ่ๆ เร็วๆ <laughs> แซ่บบ่
กรอบครับ แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
ตำบักหุ่งลูกสาว
<laughs> คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ